Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะบาร์บี้ฝากกดติดตามหน่อยนะคะบาร์บี้เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของการแก้ไขปัญหารักสามเศร้า แล้วก็การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ สำหรับใครที่อยากผูกจิตผูกรักนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 70% จากราคาเต็ม ซึ่งบี้กำลังจะปรับขึ้นเป็นราคาเต็มแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเข้ามาในนี้ได้เลย แป๊บนึงนะ ในช่องของบี้นะคะ กดเข้ามาในที่ช่องของบาร์บี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูในชุมชนนะคะ เราจะลงรีวิวทุกวันเลย ใครที่อยากดึงแฟนเก่ากลับมาหรือมีคนที่แอบชอบอยู่นะคะ อยากผูกจิตผูกรักสามารถได้เลยนะคะยกตัวอย่างรีวิวนี้นะคะ เป็นรีวิวของผูกจิตนะคะ มาอัปเดตวันนี้เขามาเจอแล้วค่ะ ดีใจด้วยอันนี้นี่คือลูกค้าจริงนะคะ เราลงรีวิวเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องยังอยู่ที่ราคาหลักพัน แก้กรรมความรักผูกจิตผูกรัก แล้วก็ดูดวงนะคะ น้องกำลังจะอัพราคาขึ้นเป็นหลักหมื่นหรือแพงกว่านี้ ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ราคาจริงค่ะ ตอนนี้ลด 50-70% อยู่ ดังนั้นใครอยากได้ราคาลูกค้าเก่านะคะ ให้ทุกคนแอดเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ ซึ่ง เดือนนี้นะคะบาร์บี้จะเปิดให้มัดจำแล้วผ่อนเป็นเดือนแรก แล้วครั้งสุดท้าย เพราะหลายๆคนอยากทำแต่ยังไม่มีปัจจัยนะคะ ก็ทักมาสอบถามก่อนได้เลย แล้วก็มัดจำไว้ก่อนราคานี้ได้นะคะ ทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรือดูดวงหรือผูกรักผูกจิตแก้กรรมความรักตัดมือที่3สามารถมัดจำไว้ก่อนได้ค่ะ แล้วก็ผ่อนจ่ายได้นะคะ ให้แค่เดือนนี้เดือนเดียวนะ เพราะว่าถ้าอัพราคาแล้ว มันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วค่ะ บี้จะให้เฉพาะแค่ลูกค้าเก่าคนที่เคยอุดหนุนของบี้เท่านั้นที่จะได้ราคานี้นะคะ หรือจะอุดหนุนอะไรก่อนก็ได้เพื่อใช้สิทธิ์ลูกค้าเก่าก็ได้ค่ะ อันนี้ถือว่าบี้บอกแล้วนะ จะมาโวยวายทีหลังไม่ได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Random Reading นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรค่ะ Random Reading คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ ขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ เริ่มเลยค่ะ Hangman ไพ่ออนไลน์ Hierophant เอาจริงๆในความคิดของเขานะคะ คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา คือเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งเป็น กัลยาณมิตรที่ดีคนหนึ่งคุณเป็นคนที่มีน้ำใจ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะคะสำหรับเขา Hanged Man เข้ามาหลังจากที่เขาตัดสินใจเลิกนะคะ หรือตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับคุณ บี้บอกเลยนะคะ เขาไม่ได้มีความสุขเลย แล้วถ้าคุณกำลังมีคำถามว่าคนคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่อ่ะ เขารู้สึกยังไง นะคะ เขารู้สึกยังไงหลังจากที่เลิกกับเราไป ต้องบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้เขารู้สึกแบบ เขายังลืมคุณไม่ได้เลย แล้วจะบอกว่าเขาพยายามทำทุกช่องทางแล้ว พยายามทำทุกอย่างแล้วด้วย ก็ยังลืมไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่น่าเสียดายในชีวิต คุณคือคนที่ดีสำหรับเขามาก เป็นคนใจดี ถ้าเป็นเพื่อนก็คือให้คำปรึกษาดีสุดๆเลยนะคะ แปดดาบนะ แต่การจากมาของเขาอ่ะ มันด้วยความจำเป็นจำใจจริงๆ อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางห่างไกล หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ ความจำเป็นอะไรบางอย่างนะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่คุณสามารถที่จะคอนแทคหรือติดต่อกับเขาได้อ่ะ มันน่าจะเป็นในเรื่องของออนไลน์นะคะ ในออนไลน์เท่านั้น มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ The Devil แปดดาบ โอเค หลายครั้งนะที่เขาพิมพ์ข้อความมาหาคุณ และเขาตัดสินใจที่จะ delete ออกหรือว่าลบข้อความออกไป เพราะเขารู้สึกว่าแบบ บางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมหรือณตอนนี้คุณอาจจะมีชีวิตที่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบถ้าเขาเข้าไปใช่ไหม คือแบบมันจะเป็นการสานต่อให้มันแบบ ให้มันยิ่งเลยเถิดกันไปหรือเปล่า หรือว่าแบบมันจะดีกับตัวคุณหรือเปล่า คือเขาค่อนข้างคิดเยอะ แล้วก็คิดหนักนะคะ กับเรื่องนี้มากๆเลย เขารู้สึกว่าแบบถ้าเขาตัดสินใจที่จะ ติดต่อคุณไปอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณจะแฮปปี้ไหม แล้วคือมันจะทำให้คุณน่ะดีใจหรือเสียใจกันแน่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยระยะทางห่างไกลหรือว่า ด้วยความสัมพันธ์นะคะของคุณกับเขาอ่ะมันห่างกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ มันห่างกันมาไกลแล้ว ถ้าจะกลับไปมันก็แปลกๆไงมันก็ไม่รู้ว่ามันจะต่อกันติดไหม เขาเลยรู้สึกว่าการที่เขาได้เฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ได้แต่ถามว่าเขาอึดอัดไหมบี้บอกเลยว่าเขาอึดอัดสุดๆนะคะ เขาอึดอัดสุดๆเขาไม่ได้มีความสุขเลยและเขาคิดถึงการเริ่มต้นใหม่เสมอแต่ทุกครั้งที่เขาจะตัดสินใจขอโอกาสคุณทักมาหาคุณหรือเริ่มต้นใหม่หาคุณน่ะเขารู้สึกแบบ เหมือนมันต้องห้ามใจอ่ะเหมือนมันแบบว่ามันไม่ได้สิแบบเรา คือเหมือนเขาตัดสินใจที่เขาจะ move on ไปแล้วไงแล้วพอเหมือนกลับเข้าไปอ่ะมันแปลกๆอ่ะแล้วอีกอย่างนึงมันมีผลกระทบหลายอย่างอ่ะคือบี้รู้สึกว่าเขาอ่ะไม่ได้อยากตัดคุณนะแต่เขาจำเป็นที่จะต้องตัดคุณ เนื่องจากปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งบี้ยังไม่ได้มีคำตอบตอนนี้นะว่าจะเป็นเรื่องแบบเขามีเจ้าของอยู่แล้วไหมหรือเรื่องอะไรอ่ะคือคนเราเนี่ยการที่เราจะตัดใครออกจากชีวิตอ่ะมันมีเหตุผลอยู่ไม่กี่ข้อหรอกนะคะ การที่เราตัดสินใจที่จบความสัมพันธ์กับใครหรือตัดใครออกจากชีวิตเหตุผลมันไม่กี่ข้อหรอกค่ะ ซึ่งสิ่งที่เขารู้สึกนะคะเขารู้สึกว่าแบบ เขาไม่ไหวแหละเขาอยากทักมาหาคุณสุดๆเลยแล้วก็ มันอึดอัดอ่ะมันทำไม่ได้อ่ะนะคะมันทำไม่ได้อ่ะมาดูซิว่าเหตุผลหรือสาเหตุที่ เขาทักมาหาคุณไม่ได้คืออะไร ขอไพ่หน่อยค่ะ เหตุผลและสาเหตุที่เขาไม่สามารถที่จะทักคุณมาได้คืออะไรคะ The Star Temperance ลำบากใจอ่ะ เขาแต่งงานแล้วใช่ไหม เขามีครอบครัวแล้วใช่ไหม บางเคสนะคะ บางเคสเขาแต่งงานแล้วนะคะ บางคนเป็นต่างชาติต่างประเทศนะ มีเรื่องของ long distance relationship ไม่อยากสานความสัมพันธ์ให้มันแบบ ให้มันเกินเลยอะนะคะอ่ะส่วนใหญ่เลยสาเหตุคือเขามีครอบครัวแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งคืออยู่ไกลนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งคือเขาตัดสินใจแล้วว่าอยากจะจบกับคุณ ตัดสินใจไปแล้วคือเขาส่วนมากนะ ตัวเขาเองอะมักจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรไปแล้วอะย่อมไม่ค่อยเปลี่ยนคำพูดหรือไม่ค่อยเปลี่ยนแบบ ความคิดเท่าไหร่อะเขามีความแบบคิดว่าแบบเขาไม่อยากจะเปลี่ยนความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่า ก็เขาตัดสินใจไปแล้วอะอะไรแบบเนี้ยนะคะแปดดาบเนาะเป็นการตัดสินใจไปแล้วที่จะ ห่างไกลที่จะไม่เอาอะนะคะเขาก็เลยเลือกที่จะโอเคงั้นไม่เอาอะไรประมาณนี้เนาะ อยากคือหรืออีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะตัดสินใจเลือกอนาคตของเขาอย่างเช่นการไปเรียนต่อ การไปต่างประเทศเพื่อไปชิงทุนการ แบบ move เพื่อไปอนาคตข้างหน้าคือเขาเลือก คนอื่นหรือเขาเลือกอนาคตนะคะเขาเลือกทางอื่นที่ไม่ได้เลือกคุณนะเนาะเขาเลยจำใจที่ต้องทิ้งคุณและตัดสินใจเดินไปข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความเด็ดขาดนะคะเพราะเขาคิดว่าถ้าไม่เด็ดขาดอะมัน จะแบบคาราคาซังมันจะไม่ดีทั้งตัวคุณทั้งตัวเขาด้วยคือเขาก็ไม่อยาก ทำให้คุณเสียใจด้วยนะคือ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บนะเขาก็เจ็บแต่เขาก็คิดว่าการที่ เขาไม่ทักมามันก็ทำให้คุณไม่ได้มีความหวังแล้วก็คุณเองกลายเป็นตัวคุณเองนะอาจจะลืมเขาได้มากกว่าที่เขาลืมคุณด้วยซ้ำอ่ะคือ ลึกๆมันก็มีความแบบว่าหวังดีกับตัวคุณด้วยนะคะว่าแบบ การที่เขาไม่ได้ทักมาหรือการที่เขาจบความสัมพันธ์มันก็อาจจะดีกับตัวคุณแล้วด้วย มันก็จะอาจจะทำให้ตัวคุณแบบ มีความสุขขึ้นหรือไม่ต้องมาคาดหวังในตัวเขามากขึ้นหรือทำให้คุณแบบว่า ไม่ต้อง แบบ ต้องรู้สึกลงลึกไปมากกว่านี้รู้สึกเจ็บปวดไปมากกว่านี้ในความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไม่ได้สามารถที่จะให้สถานะความชัดเจนได้ เขาก็ทำเพื่อตัวคุณแล้วก็ทำเพื่อตัวเขานะคะเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของคนทั้งคู่หรือคุณอาจจะดีลกับคนต่างชาติต่างประเทศแล้วเขาอาจจะ แบบว่า ไปเลือกคนอื่นเลือกทางอื่นหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะ move มาอยู่กับคุณได้แล้ว คือความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าที่จะไปต่อได้ในเรื่องของความเป็นจริงอ่ะเขาก็เลยตัดสินใจ ใช้คำว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมจะดีกว่าอะไรเป็นฟีลประมาณนี้เนาะ มาดูกันต่อนะคะที่รัก The Hermit ค่ะ คนเก่าๆอ่ะเขาเลือกที่จะเงียบนะคะบางคนอาจจะตัดสินใจแบบ ไม่บอกลาแต่ว่าแบบไม่คุยเลยหายไปเลยแบบ ignore คุณส่งข้อความไปก็ไม่สนใจอะไรแบบเนี้ยเลือกที่จะแบบ ไม่คุยแบบหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะตัดสินใจแบบนี้ คือเจ็บมากบี้บอกเลยเขาตัดสินใจจบค่ะเขาตัดสินใจจบคือเจ็บมากแล้วก็ มันเต็มไปด้วยความทรงจำอะนะคะบี้ต้องพูดเลยขนาดบี้อ่านบี้ยังรู้สึกอยากจะร้องไห้มันเป็นการตัดสินใจแบบ กระทันหันแล้วก็ ฉันจะตัดจบอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เอาจริงๆมันไม่มีเหตุผลนะที่จะต้องจบเลยเพราะว่าคุณดีกับเขามากๆแล้วก็ คุณเป็นคนที่แบบ มันน่ารักษาเอาไว้แต่มันทำไม่ได้นะคะมัน คือถ้าเกิดแบบ คุณถามตัวเองอยู่นะวันนี้คุณถามตัวเองว่า อะไรคือสาเหตุที่คุณกับเขาต้องจบกัน คือ บี้อาจจะดูแบบขวานผ่าซากเลยนะ บอกตามตรงว่ามันไม่มีเลย อะไรคือสาเหตุที่คุณจบกันมันไม่มีจริงๆนะ เพราะว่า มันเป็นเผลอๆมันเป็นความผิดที่เขาด้วยซ้ำอะแบบ มันแทบจะไม่มีเหตุผลหรือข้ออ้างอะไรเลยว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องจบกับคุณเพราะในเมื่อคุณไม่ได้ทำอะไรผิดหาข้อติ๊กสมมุติว่ามีสัก10ข้ออย่างเงี้ย ถามว่ามันมีข้อไหนบ้างที่คุณผิดมันไม่มีเลยนะคะแทบจะไม่มีเลยนะ7ดาบเขาเองต่างหากที่ ปิดบังซ่อนเร้นคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่บี้ว่าการจากไปของเขามันเป็นการแบบช็อกอะมันเป็นการอยู่ดีๆก็จบแล้วก็ เงียบหายไปโดยที่ไม่บอกอะแล้วก็คนที่ประสาทแดกสุดๆก็คือเขาอะเพราะว่าเขาอะวนคิดถึงแต่คุณแล้วเขาก็เหมือนแบบ ใจอะมันเหมือนอยากจะกลับมาพูดคุยอะแต่มันก็ทำไม่ได้อะไรเป็นฟีลนี้นะคะ9ไม้เท้า เอ้ย9ถ้วยนะคะ9ถ้วยก็คือความ แบบ ความเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยความไม่พอใจ ในตัวเองนะคะหรือเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วเขามายุ่งกับคุณแบบอารมณ์แบบอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับไพ่แต่เป็นเซนส์ของบี้นะคือเหมือน เขาอาจจะเป็นคนที่มีแฟนหรือมีเจ้าของอยู่แล้วมีคนในใจอยู่แล้วแล้วทีนี้เขากะว่าจะมาสานความสัมพันธ์กับคุณเล่นๆแบบเป็น friend with benefit เป็น one night stand อะไรอย่างเงี้ยแต่ พอมันสานไปแล้วอ่ะ เขากะว่า สานปุ๊บแล้วทิ้งสานปุ๊บแล้วแบบตัดออกอะไรเงี้ยแต่เอาเข้าจริงมันตัดไม่ได้เพราะว่า หนึ่งคือคุณอาจจะคิด แบบคิดมากไปกว่านั้นน่ะคุณอาจจะแบบอยากจะจริงจังมากกว่านั้นแล้วก็ ตัวคุณเองก็ดีกับเขาเหลือเกินแบบ มันเต็มไปด้วย ความทรงจำที่ดี บี้พูดแล้วบี้ยังอยากจะร้องไห้เลยนะคือ จะบอกว่าคนที่ทิ้งก่อนหรือคนที่แบบว่าตัดใจอ่ะไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ อาจจะเจ็บกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย คือเขาคิดมาแล้วนะบี้ว่าเขาคิดมาแล้วว่าการที่เขาตัดคุณออกไปอ่ะ คุณอาจจะเจ็บน้อยกว่าเขาด้วยซ้ำเขาคิดมาแล้วนะคะแล้วก็ มันก็อาจจะจริงอ่ะ มันก็อาจจะจริง เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ลงลึกไปมากกว่าเนี้ยคุณอาจจะไม่เจ็บแต่คนที่เจ็บอะคือคนที่เดินออกมาแล้วเราอาจจะไม่ได้พูดบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกข้างใน อาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำหรือมันมีอะไรที่แบบเป็นความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณแล้วมันไม่ได้พูดอะอันนั้นน่ะมันน่าอึดอัดใจแล้วมันเหมือนค้างเติ่งหรือค้างคาในใจอยู่เสมอ ตัวคุณอาจจะมีแค่คำถามที่ว่า ทำไมอะทำไมถึง เลือกที่จะทำแบบนี้ทำไมถึงทิ้งฉันไว้คนเดียวฉันทำอะไรผิดหรอคุณอาจจะมีคำถามแบบนี้ถูกไหมแต่กับตัวเขาอ่ะเขาโห หลายอารมณ์มากค่ะบางทีก็อยากจะทักมามันคิดถึงด้วยมันลืมไม่ได้มัน อารมณ์หลายๆอย่างแต่สุดท้ายมันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะถ้าจะให้นึกถึงเพลงใช่ไหมบาร์บี้จะให้เพลงนี้ค่ะพูดลาสักคำเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปหาเพลงก่อน ใครที่อยากดูแบบได้ feel อารมณ์แบบนี้และเป็นคลิปของตัวเองให้เลือกดูแบบอัดคลิปวิดีโอนะคะบาร์บี้ทำแบบอัดคลิปให้ด้วยนะ เพลงว่าพูด ลาสักคำ เพลงนี้เลยนะคะ อันเนี้ยคือแบบคุณจะรู้สึกว่างงมากสรุปเราจบกันแล้วหรอ นะคะ แล้วก็เพลงบอกสักคำของ Big Ass ปะ กะลากะลา แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่จะบอกว่า อะไรรู้ไหม หรือเธอพูดมาเลยว่าไม่รักว่าลืมคานก็ยังดีคือจะบอกว่าอะไรวะ บี้จะบอกว่า คนบางคนอ่ะมันไม่ได้เข้มแข็ง ที่จะแบบทำร้ายจิตใจคนด้วยการบอกเลิกเว้ย แต่แม่งหลายเชื่อไหมว่าหลายคนมากเลย แม่งเป็นโดยการที่แบบ หายไปโดยแบบโดยไม่ให้เหตุผลน่ะ เข้าใจที่พูดใช่ปะ หลายคนเป็นมาก แบบ ไม่กล้าที่จะทำร้ายจิตใจโดยการพูดตรงๆว่าเฮ้ยเราไม่อยากไปต่อแล้วแต่เลือกที่จะเงียบอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้คนที่โดน silent แบบ ignore โดนความเงียบอ่ะก็จะรู้สึกว่ากูทำอะไรผิดวะ แล้วเหตุผลอะไรทำไมไม่บอกตรงๆแล้วก็มันก็จะมีคนบางประเภทที่แบบ ไม่กล้าบอกตรงๆเพราะกลัวว่าเราจะตัดใจก็มีนะแบบถ้าคือวันไหนอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาการที่เขาอาจจะไม่ได้หักดิบเราไปเลยหรือพูดกับเราตรงๆว่าเขาไม่รักเราอ่ะ มันอาจจะทำให้ วันหนึ่งเขาตัดสินใจว่าแบบ อยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์เขาอาจจะยังได้โอกาสในการกลับมาอยู่อะไรเงี้ยนะคะ มาดูกันต่อนะ จะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าถ้าสานต่อไปอ่ะบี้ว่าคนที่เจ็บที่สุดคือคุณและเขาอ่ะ โห คนเรามันมองมุมมองไม่เหมือนกัน มุมมองของตัวคุณอันนี้บี้พูดแล้วบี้อยากจะร้องไห้หลายรอบมากคือเขา emotional มาก มุมมองในตัวคุณคุณอาจจะไม่เข้าใจแล้วคุณอาจจะคิดว่าเขาทำร้ายคุณ แต่มุมมองในตัวของเขาคือเขาอ่ะอยากจะปกป้องคุณ เขาอยากที่จะแบบว่าไม่ แบบไม่ทำให้คุณต้องเสียใจไม่ทำให้คุณแบบไม่ให้ทำให้ใครตาหน้าว่าคุณเป็นเมียน้อยหรือว่าเป็นกิ๊กหรือเป็นชู้หรือแบบเป็นตัวสำรองของใครเพราะเขารู้ว่าคุณมีค่าได้มากกว่านั้น เขาเลย keep it just friend เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นความทรงจำที่ดีที่สุด ที่มันสานต่อไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทุกข์นะ แต่เขารู้สึกว่าการที่เขาอยู่อ่ะมันจะทำร้ายคุณทั้งๆที่เขาให้สถานะคุณไม่ได้อย่างมากที่สุดถ้าเขาสานต่อและเขาเห็นแก่ตัว ถ้าเขาเห็นแก่ตัว คุณจะกลายเป็นตัวสำรองของเขาแล้วมันไม่สมศักดิ์ศรีในตัวคุณเลยเขาต้องการที่จะโปรเทคหรือปกป้องคุณและเขาคิดว่าการเดินจากมามันอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดและจะทำให้คุณเสียใจและเจ็บน้อยที่สุดค่ะ แป๊บหนึ่งนะ หูตรงกับเพลงนี้มาก เพลงตัดใจเพลงนี้ตรงมาก ตรงแบบที่สุด คือเขาแบบ นั่นแหละ ตามนี้อ่ะไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้แล้วอ่ะ คือเราอาจจะมองว่าแบบเขาใจร้ายเนาะ ที่เขาทำกับเราแบบเขาแม่ง ที่ผ่านมามันไม่มีความทรงจำดีๆเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยหรือเราทำอะไรผิด แต่จริงๆแล้วอ่ะ 100% คุณไม่มีอะไรผิดเลย เขาต่างหากที่ แบบ เขาต่างหากที่แบบว่า ลำบากใจคือความทุกข์กับมันอยู่ที่เขานะทุกคนเข้าใจใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่บี้อยากจะบอกนะนี่คือบี้อ่านด้วย emotional แบบจะร้องไห้แบบสุดๆเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าบี้จะทำข้อความความในใจต่อเนื่องจากคลิปนี้อย่าลืมติดตามความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณที่เขาไม่เคยได้บอกคุณเดี๋ยวบี้จะทำคลิปนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเขามีอะไรหลายๆอย่างที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่ว่าไม่ได้บอกเดี๋ยวบี้จะทำ pick a card อย่าลืมติดตามคลิปหน้า พอเขาแบบ <sighs> เขารักคุณมากแล้วเขาก็แบบเสียสละเพื่อคุณ แบบเขาเสียใจอ่ะเขาเสียใจที่เขาไม่ได้ไปต่อกับคุณถึงแม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจแล้วคุณอาจจะมองว่าเขาใจร้ายเขาก็ยอมอ่ะ โอเคนะทุกคนโอเคนะ เริ่มเลยนะคะเริ่มเลย Romantic Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคะ อย่าลืม at sign อย่าลืม at บาร์บี้ชิสานะคะด้านล่างที่บาร์บี้ปักหมุดไว้นะสำหรับคนที่อยากได้โปรลูกค้าเก่านะราคาแบบ ราคาถูกมากทุกคนหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันแพงใช่ไหมราคายังหลักพันอยู่เลยจริงๆแล้วทุกๆอย่างอ่ะมันหลักหมื่นนะแต่อันนี้คือหลักพันลดให้ 50% ถึง 70% แล้ว กำลังจะอัพขึ้นเป็นราคาเต็มอย่าลืมนะ โอเค จริงๆคุณแบบคุณ in love คุณดูรักกันมากคุณขณะที่คุณเจอกันอ่ะ คุณมองภาพอนาคตด้วยกันด้วยซ้ำเอาจริงๆถ้าไม่ติดเรื่องของแบบ ความเป็นจริงนะในเรื่องของ imaginal โอ้ยประสาทมีกินแล้ว imagine แบบในเรื่องของแบบจินตนาการต่างๆอ่ะคุณดูรักกันแบบในจินตนาการในความฝันน่ะคือเหมือนคนที่แบบ มาเจอกันในความฝันแล้วสุดท้ายแม่งต้องกลับไปอยู่ในโลกแห่งความจริงอ่ะตลอดเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันมันเหมือนความฝันน่ะแต่สุดท้ายแล้วว่ามันต้องกลับไปอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหมมันลึกซึ้งมากนะคะใครที่ตรงกับคลิปนี้ยังไงแชร์มาด้านล่างด้วยนะบี้อยากจะรู้ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์นะคะมีกรกฎมังกรแล้วก็พฤษภนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราคืออะไรคะ และเราอยากบอกกับเขาสลับกันได้ เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหมคุณอาจจะมีคำถามว่า สรุปว่าที่ผ่านมาเธอเคยแบบรักฉันบ้างไหมหรือเธอเคยรู้สึกดีๆกับฉันบ้างไหมเธอเคยชอบฉันบ้างหรือเปล่าหรือที่ผ่านมาแม่งเฟกวะ ส่วนตัวเขาเองอ่ะ เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่า ตลอดเวลาที่เขาเดินออกมาจากชีวิตของคุณน่ะ คุณเคยแบบมีสักครั้งไหมที่คุณอยากจะส่งข้อความหาเขาหรือว่า ยังคิดถึงเขาไหมแบบ ใจเรามันยังตรงกันอยู่ไหมแล้วแบบเรายังรักกันอยู่ในโลกแห่งความฝันที่เราเคยมีหรือเปล่านะคะ ขอบคุณที่อดทนเพื่อฉัน คุณน่าจะแบบทำดีกับเขาแบบมาเยอะมากๆอ่ะ แบบ ต่อให้เขาไม่ค่อยตอบแชท ต่อให้เขาไม่ค่อยแบบ ทำอะไรตอบแทนคุณน่ะแต่คุณก็อยู่เพื่อเขาแบบ เป็น given แบบเป็นผู้ให้เขาแบบได้ทุกอย่างให้เขาได้ตลอดอะแบบอะไรแบบเนี้ย เมื่อขาดเธอแล้วฉันถึงได้เข้าใจว่าสูญเสียสิ่งที่มีค่าไป วันที่เขาเดินออกมาหรือวันที่เขาตัดใจจากคุณน่ะ เขาเองก็คิดว่า เขา แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเองก็คิดว่าตัวเขาอะจะทำได้ เขาเองก็คิดว่าเขาไหวแต่สุดท้ายมันไม่ไหวเว้ยพอมันเดินออกมาแล้วจริงๆมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดอะมันไม่ได้ง่ายเหมือนคนอื่นทั่วไปที่เขาเคยตัดออกมาเข้าใจที่พูดใช่ปะ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดเห็นไหมเขาคิดว่า สิ่งการที่เขาเดินออกมามันคือทางออกที่ดีที่สุดแบบมันทำให้คนทั้งสองคนแบบมันไม่เจ็บต่อกันน่ะ สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจ ไม่รู้ว่าคุณไปพูดอะไรกับเขาแต่เขารู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจอ่ะโอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย